วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันแรม สิบสามค่ำ วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวัน แรมสิบสี่ค่ำ วันเดือนเก้าดับนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เป็นวันสำคัญยิ่งยิ่งทางอีสานเหนืออีสานพวกเรา เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับ บรรพชนหรือว่าปู่ย่าตายายของเราที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานนี้ วันพรุ่งนี้ฝ่ายพระสงฆ์ก็ ให้ลงอุโบสถแต่เช้านะเตือนกันนะ บอกกันให้ทั่วถึงสี่ตีตีสี่ครึ่งให้มาพร้อมกันที่ศาลา อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ให้จัดกันเป็นทีมดูนานๆทีพวกเราจะได้ มาลงอุโบสถบางทีอาจจะหลงลืมก็ได้เพราะนั้นให้บอกกล่าวกัน เพราะมันไม่ใช่ลงอุโบสถเพราะว่า หลวงพ่อเอง วันพรุ่งนี้ก็ บิณฑบาตฉันเช้าเสร็จแล้วก็คงจะได้เดินทางลงไปกรุงเทพนะ ก็มีธุระ พวกเป็นเป็นเพราะพวกครูบานั่นนะ พอลูกน้องของหลวงพ่อเนี่ยเซ่อเซ่อ มันไม่ได้ดูว่าวันไหนเป็นวันไหน บอกให้หลวงดูให้ดีนะเนี่ย เนี่ยได้ลูกน้องเซ่อมันเป็นอย่างนี้แหละลูกหลานเนี่ย จะเป็นหัวหน้าเก่งขนาดไหนก็เถอะ <coughs> ถ้าได้ลูกน้องเซ่อแล้วมัน เสียหาย ลูกน้องเนี่ยสำคัญนะลูกทีมเนี่ย ข่าวนี้ก็เหมือนกันนะ บอกว่าวัน วันไหน <coughs> วันไหนเป็นวันไหน พวกเรา ผู้ที่ดูตรวจตราดูวันที่ก็ต้องดูให้ละเอียด เป็นวันสำคัญ หรือเป็นวันอะไร วันพระหรือวันอุโบสถ มันใกล้กันไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องดูผู้ที่อยู่ใกล้เรา เพียงแต่ว่าดูดูนู่นใกล้ๆวันนั้นยังค่อยมัวเมียมาบอกว่ามันเป็นวันนั้นวันนี้เราจะไปปรับปรุงได้ยังไง จะไปถอยได้ยังไง มันตามไม่จริงเราให้มาตั้งนมนานมันน่าจะดูว่าวันไหนเป็นวันไหน มันใกล้วันเสาร์อาทิตย์ไหมวันสำคัญไหม วันพระพระอะไร มันที่จะไปได้ไหมอันนี้เป็นวันสำคัญ คนทั้งอีสานวันเดือนเก้าดับ ตามไม่จริงไม่น่าออกจากวัดเลยวันพรุ่งนี้นะ เพราะศรัทธาญาติโยมเข้ามาเต็มไปหมดตอนเย็น แต่จะทำยังไงได้มันพูดไปแล้ว มันต้องได้ลงไปถ้าทางนู้นเขาก็เตรียมพร้อมเสียหายทางนู้นอีก นี่แหละมันเสียหายมันเป็นต่อเนื่องนะถ้าหลวงพ่อไม่พูดนะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็เหมือนประจานลูกน้องของตัวเองนั่นนะแต่ตามไม่จริงมันน่าจะประจานนะเพราะมันโง่ จะว่าฉลาดได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เพราะนั้น ต่อไปนะให้ระวังนะ อย่าให้มันอย่ามีอย่างนี้อีกนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ ลงต้องลงอุโบสถแต่เช้าอีกต่างหากเพราะหลวงพ่อ ไม่ได้อยู่ตอนบ่ายใช่นะ เป็นวันอุโบสถของพระด้วยเป็นวันพระด้วยเป็นวันสำคัญทางอีสานเหนือด้วยนะ มันหลายด้วยนะ เพราะนั้นให้ พวกพระพร้อมแล้วก็ศรัทธาญาติโยม ก็บอกกล่าวทางชาวบ้านเขาด้วยว่า วันพรุ่งนี้เราจะบิณฑบาต ในวัด วัน เดือนดับเดือนสิบเพ็ญ วันเดือนเก้าดับเดือนสิบเพ็ญ เราจะบิณฑบาตในวัดทุกปีเหมือนทุกปีนะ บอกผู้ใหญ่บ้าน ส่งไปตามสายหลวงพ่อครูบาอาจารย์จะไม่ได้บิณฑบาตในบ้านเนอะนะ ผู้ใดจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้สุดแท้แต่นะ อันนี้เขาควรจะบอกกล่าวไม่ใช่ว่าหายเงียบไปเลยโดยที่ไม่บอกกล่าวมันก็ไม่ถูก เพราะนั้นเราอยู่ด้วยกันมีอะไรก็ต้อง บอกกล่าว ให้ลูกหลานให้ได้รับรู้รับทราบ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะเป็นวันเดือนเข้าประดับดินนะ แต่เมื่อวานที่หลวงพ่อพูดให้ฟังว่าฝนตกมาน้ำ ไหล ในสระน้ำ หลวงพ่อให้พระไปดู พอไปดูโอ้ พอพระมาพระมาพูดให้ฟังหลวงพ่อก็สลดใจเหมือนกันนะ เต่าตัวบักใหญ่ว่างั้น มันมุดเข้าไปใน ในท่อนะท่อมันเกือบไปเลยท่อมันสี่สิบห้ามั้ง มันเข้าไปแล้วสี่สิบห้าหรือสี่สิบนะ มันเข้าไปแล้วมัน มันเต็ม กระดองมันกระดองมันไปอัด ในท่อนะ มันขวาขามันก็ มันไม่มีกำลังใช่ไหมล่ะมันเข้าไปในท่อกลมๆนะ มันก็ควัดไปควัดมาพ้นในสุดมันก็เลยตายตายในท่อ โอ้เต่าใหญ่ ตัวบักใหญ่นะ ทำไมมันขี้เกียจนะมันทำไมไปหามุดรูมันคงจะอยากไปทางลัดมั้ง <laughs> คือบางคน ทำอะไรอยากจะไปทางลัด เหมือนกับเต่าตัวนั้นอ่ะมันอยากจะไปทางลัดถ้ามันเดินขึ้นมาทางหลังซะ เดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ลงไปในน้ำก็ได้อันนี้มันอยากไปทางลัดมุด เอาเข้าไปในรูท่อน้ำ เข้าไปกระดองมันก็ไปติดทีนี้ ติดมันก็ขามันก็ไม่ถึงพื้นใช่ไหมล่ะ มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาพ้นในสู่ก็ไปตายในท่อ ในท่อน้ำ เพราะนั้นเวลา ฝนตกมา ขี้ ใบไม้อะไรขี้เหอะทั้งหลายมันก็ไปปุด <laughs> มันก็ไปอุดรูเลยใช่ไหมล่ะ น้ำกันล้นทางข้างนอกเพราะว่าเต่าไปตายอยู่ข้างใน หลวงพ่อเอ๊ะทำไม มันทำไมน้ำมันจึงไม่ออกมันล้นเข้ามาข้างบนวะ พอพระเขาไปดูเมื่อวานนะ เต่าตาย จนเน่าหมดแล้วหลวงพ่อไอ้คนโอ้ตาย นี่แหละ เต่าตัวนั้นก็แสดงว่าเต่าโง่เหมือนกันนะ เต่าเซ่อเหมือนกัน เต่าเต่าเต่ามันเซ่อมันก็คนนั่นแหละ ในวัน พรุ่งนี้เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อวานหลวงพ่อก็จะย้ำอีกเหมือนกันเพราะว่านานทีปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว พวกเราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณ วันพรุ่งนี้ ตักบาตรเสร็จแล้วก็คงจะมีการกล่าวคำถวายทานอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณเพราะหลักของพุทธศาสนา ท่านไม่ให้นิ่งดูดายที่เราอยู่เบื้องหลัง ได้พบพระพุทธศาสนาได้ทำบุญทำทานเราก็ให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ที่เราได้ทำคุณงามความดี ไปแล้วนั้นอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณอันดับแรก ผู้มีพระคุณของเราก็คือใคร คือพ่อแม่ของเราเน่ะเป็นอันดับแรกคือผู้มีพระคุณ ที่เราเกิดมาจนใหญ่ ขนาดนี้ขึ้นมานะเรามาจากไหน มาจากพ่อแม่ ในเมื่อ มาได้เราได้ทำบุญ จะเป็นทำบุญมากน้อยขนาดไหนคือประกอบคุณงามความดีเราก็ควรจะ อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้มีพระคุณสำหรับเราคือบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนก็คือพ่อแม่นั่นแหละ จากนั้นก็ <coughs> ถ้ามากกว่านั้นขนาดนั้น เลยไปถึงปู่ย่าตายาย ถ้าจะว่าไปแล้วก็ พ่อแม่ของเราบางทีก็ได้มรดกจากพ่อแม่ของท่าน สืบทอดกันมาเป็นระยะระยะยาวนาน เพราะนั้นเราจะไปถือแต่พ่อแม่ของเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ มรดกที่เราได้อยู่ได้กิน อยู่เย็นเป็นสุข ที่เราได้รับความสะดวกสบาย ก็เราได้รับจากพ่อแม่เราก็จริงแต่พ่อแม่ของเราของเราได้รับมาจากปู่ย่าอีก จากนั้นจากทวดอีก นั่นนะเป็นขั้นตอนอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเราผู้อยู่ได้รับมรดก ได้รับความสะดวกสบาย เราก็ รำลึกถึงอุทิศส่วนกุศลให้ยาวเหยียดไปเหมือนกันนะนะ ถึงพ่อถึงแม่ปู่ย่าตายายถึงปู่ถึงทวดไปอีก เพื่อเมื่อดวงวิญญาณท่านผู้ใดก็ตาม ที่ติดข้องอยู่ในโลก ยังไม่ได้ พ้นทุกข์ มีโอกาสที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานได้ ลูกหลานทั้งหลายก็ยินดีอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพชนเหล่านั้น ถ้าว่าท่านมีความทุกข์ทุกข์อยู่ขอขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของพวกเราในฐานะที่ พวกเราเป็นลูกหลาน และก็พร้อมกันพวกเราก็ได้มาพบ เจอพบพระพุทธศาสนานะ พบพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าของหาได้ง่ายๆนะ ที่จะมาเกิดมาพบอย่างนี้พวกเราดูสิ เราดูใน ทุกวันนี้สื่อต่างๆที่เขาเอาออกมานะ เรามองดูเราเห็นไหม คนที่ไม่มีโอกาส ที่จะนับถือพระพุทธศาสนาได้นับถือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีมากมาย แต่พวกเราได้มาเจอมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ใช้สติใช้ปัญญา ใช้ศรัทธาความเพียรของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ปัญญาของเรากลั่นกรองด้วยเหตุผล ที่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเหตุผลมากน้อยแค่ไหน เราหาที่ตำหนิได้ไหมในหลักธรรมคำสอน ถ้าเมื่อเราคิดดูกลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้ว ต่างต้องต่างก็ยอมรับกันว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเหตุเหตุผลจริงๆที่ท่านว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเนี่ย ชอบจริงๆ หนึ่งไม่มีสอง มีเหตุผลพร้อม มีเหตุและก็มีผล เหตุดีผลดีเหตุชั่วผลชั่ว มันมาจากเหตุถ้าเราทำดีแล้วจะชั่วได้ยังไงถ้าเราทำชั่วแล้วจะดีได้ยังไง มันออกไปมันหนีกันไม่ออกเหตุกับผล เพราะนั้นในหลักของพุทธะเนี่ย ถ้าเราได้ศึกษา ดูแล้วนะ เราก็ เชื่อ มั่นใจว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นสวากขาตธรรม ตรัสไว้จริงชอบจริงๆถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาตามนะ เว้นเสียแต่เรามัวเมียเอาตะกิเลส โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะของเราเนี่ย มันไปทางโน้นนะมันไม่มองเหตุไม่มองผล ไม่มองความถูกต้องเป็นธรรมไม่ได้มองอะไรทั้งหมดเนี่ย มันก็มืดบอดไปเรื่อยมันก็ตาบอดชนดะไปเรื่อย เพราะนั้นพวกเราควรจะมีสติมีปัญญา มีความรอบคอบอันไหนควรอันไหนถูกต้องอันไหนเป็นธรรม เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ แต่หลวงพ่อนะมีแต่ชี้นำชี้แนะ บอกว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดเท่านั้นเอง แต่หลวงพ่อก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับพวกสูเจ้าถ้าว่าสูเจ้าทำดีเออก็ดี ก็อนุโมทนา แต่สูเจ้าทำไม่ดีทำชั่วหลวงพ่อก็เออเอาจะทำยังไงได้ กรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกเนี่ย มันยังยังไม่มียังไม่มีบารมียังไม่มีบุญ ก็ใช้กรรมไปก่อน เนี่ยแหละอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็ สอนบรรดาลูกศิษย์ก็ลักษณะเนี้ยแต่หลวงพ่อเองก็ไม่ได้เปรียบเทียบเราเราเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนพระพุทธองค์เป็นผู้เป็นตถาคตเป็นชี้เป็นผู้ชี้หนทางเท่านั้น ท่านก็ตรัสอย่างนั้น เพราะนั้นเราเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามา เราก็มีแต่ว่าเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามา มาบอกกล่าวให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย ให้เป็นหนทางเท่านั้น อันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ก็ชี้มาเป็นลำดับลำดับจนมาถึงพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ นำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อันดับแรกก็คือเนี่ยเรายึดพระไตรสรณคมยึดผู้ดีไว้ก่อน ผู้ดีคืออะไรก็คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ พุทธัง ธัมมังคือคือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสออกมา พวกเราได้ศึกษาดูแล้ว ยอมรับ พระธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางสูงสุด ในธรรมคำสอนของพุทธะ เรายอมรับว่า ธัมมัง พระธรรมคำสอนของพุทธะ สังฆังก็คือพระสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ ตัด ได้สำเร็จพระอรหันต์ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะ จากนั้นท่านก็ได้นำพระธรรมที่ท่านได้ ได้สำเร็จแล้วนะท่านได้รู้แล้วนะท่านว่าเป็นธรรมท่านยอมรับ ว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นสวากขาตธรรมจริง ถูกต้องจริง ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลแล้ว ท่านก็นำพระธรรมออกมาประกาศเผยแผ่บอกกล่าว ต่อๆกันมา จนถึงพวกเราท่านทั้งหลาย นี่แหละเพราะว่า สังโฆหรือสังฆะหรือว่าสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นมาอย่างนี้ จนมาถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราอย่างหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่ต่างๆหลวงตามหาบัว หลวงปู่ล่าที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อหลวงปู่จามหลวงปู่แหวน ที่หลวงพ่อเคยไปจำพรรษาร่วมกับองค์ท่าน กันล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อมยอมน้อมรับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ท่านก็ ออกมาบอกกล่าวแนะนำสั่งสอน ต่อกันมาจนมาถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้รับแล้วก็น้อมรับ จากครูบาอาจารย์ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เมื่อได้รับแล้วหลวงพ่อก็นำมาประพฤติปฏิบัติก็เออ เออได้รับผล และการกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแนวแถว พระธรรมคำสอนของท่าน ก็เรายอมรับอีก เออที่ท่านแนะนำมาจากนั้นหลวงพ่อก็เห็นว่าอืม การแนะนำบอกกล่าวเนี่ยคงไม่หลงทางแน่ก็บอกกล่าวให้ กับคณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาญาติโยมท่านหลายให้เอาไปกลั่นกรองไตร่ตรองดูซิ จริงไหมเนี่ยตามที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนมาอย่างนี้ พวกเราท่านทั้งหลายก็ ต้องใช้ปัญญาของพวกเราทั้งหลายอีกนะ ไม่ใช่ว่า รับหลวงพ่อมารับมาแล้วก็จะเชื่อไปหมดก็ไม่ใช่ ดูก่อนสารีบุตร ดูก่อนสารีบุตรตถาคตพูดพูดไปนี่เธอเชื่อไหม ยังก่อนพระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ เนี่ยอันนี้ให้ฟังเอาไว้พระสงฆ์ฮือฮากันใช่ไหมโอ้โหพระสารีบุตรหัวแข็ง ขนาดพระพุทธเจ้าตรัสบอกขนาดนี้ยังไม่เชื่อ แสดงว่าท่านลงตนอย่างมากลงลืมลืมตัวอย่างมากเลย พระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนสงฆ์อย่าพึ่งเดี๋ยวจะถามเราจะถามให้ฟังอีก ทำไมเธอจึงไม่เชื่อ เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติในเมื่อข้าพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วเห็นผลอย่างไร ข้าพระองค์จึงจะนำมากราบทูลพระพุทธองค์เมื่อภายหลัง นี่แหละสงฆ์ทั้งหลายต้องฟังเอาไว้ ฟังสิ่งไหนมาก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อ ให้นำไปปฏิบัติดูก่อน ในเมื่อปฏิบัติแล้วเห็นผลอย่างไร แล้วจึงค่อยยอมยอมน้อมรับ ในหลักเหตุผลนั้นๆนี่แหละอันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนาเพราะนั้นพวกเราทุกลูกหลานทุกคนนะ เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้ว เออจะว่าหัวแข็งก็ใช่จะว่าหัวอ่อนก็ใช่ เออแต่ต้องเป็นผู้มีเหตุผลสรุปแล้วสอนให้มียอมรับในหลักเหตุผล ถ้ามันมีเหตุผลแล้วอย่าไปหัวชนฝาต้องน้อมรับ ในเรื่องนั้นๆเออมันเป็นยังไงจริงยังไงเท็จยังไงต้องเอามากันกรองได้หลายด้าน หลายๆหน้า เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอย่างเมื่อแจกหนังสือไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม องค์หลวงตาในท่านปฏิบัติกับองค์ท่านอย่างไง เห็นไหมเนี่ยรูปภาพ การนั่งขนาดหัวแม่โป้งขาดนั่งคุกเข่านะ ต้องยก ต้องยกหัวเข่าขึ้นข้างหนึ่ง คงจะยกเข่าซ้ายมั้งเนี่ยนี่ เข่าเนี่ยแหละเนี่ย ท่านจุดใจยังดูอยู่ตัวหน้านะ มีท่านก็ยังหยิบอาหารเข้าบาตร ขนาดหัวเข่าหัวแม่โป้งขาดท่านก็ยังฉันในบาตรเห็นไหมบาตรอยู่ต่อหน้าของท่าน นี่แหละพระลูกพระหลานทั้งหลาย เปาะแปะไปโยนบาตรทิ้งเลย ขี้เกียจบิณฑบาตอีก ไม่ฉันในบาตรอีกมันไม่ใช่แนวปฏิปทาของหลวงตานะ เห็นไหมขนาดหลวงตาอายุขนาดไหนดูสิเก้าสิบกว่าปี หัวแม่โป้งขาดป่วยนะ หัวแม่เท้าขาด แล้วก็ยังยกเข่าขึ้นข้างหนึ่งที่มัน ที่มันนั่งพับเพียบไม่ได้ บาตรที่ยังอยู่ยังอยู่ต่อหน้าของท่านอีก ท่านสุดใจกำลัง อยู่ข้างต่อหน้ากำลังหยิบผลไม้ในถาดใส่บาตรของท่าน นี่แหละตัวอย่างของลูกศิษย์ลูกหานี่แหละปฏิปทา ไม่ใช่ว่าคำสองคำก็ปฏิปทาปฏิปทาปฏิปทาคืออะไร ไปที่ไหนฉันชดช้อนโกกากโกกากอย่างนั้นใช่ไหม ทิ้งบาตรอย่างนั้นใช่ไหมไม่บิณฑบาตใช่ไหมขี้เกียจบิณฑบาตอย่างนั้นใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่ปฏิปทาของหลวงตานี่ปฏิปทาของหลวงตาให้ดูเอาไว้นะลูกหลานนะ นี่แหละยึดปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่ายึด ดักยึดพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่เอาพระไตรปิฎกไปขัง ไปไว้ในตู้ อย่างดีปัดกวาดอย่างดีไม่ใช่ ต้องนำพระไตรปิฎกมาประพฤติปฏิบัตินี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่ยึดปฏิปทาแล้วปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์พูดเฉยๆจากนั้นตัวเองไม่ปฏิบัติ มันไม่ใช่นะลูกหลานนะ อันนี้ลูกหลวงพ่อไม่ได้สอนใครนะสอนพระลูกพระหลาน ที่นั่งอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยพระทั้งสี่สิบหก สี่สิบหกองค์เนี่ยนะ ให้ลูกหลานฟังเอาไว้นี่แหละ ยึดปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาของเรา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่มเย็นผาสุข ถ้าทำออกนอกลู่นอกทางแล้ว มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายนะลูกหลานนะเอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนารับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาติ กันโต นิมบุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏ ภลวัฏ สุขวัฏกาโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโส กาสตุจุปัฏฐวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต สสะสยเสธิทานัง ลาพังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัตโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต